สวัสดีครับคุณผู้ดูผมร้านกระเป๋าหนังKC ผมมีกระเป๋าที่ลุงเพิ่งทำเสร็จครับเตรียมจะไปส่งบ่ายนี้เป็นกระเป๋าที่ลูกค้าสั่งตัดจริงก่อนไปส่งผมจะมาแชร์ทุกคนดูครับ เป็นกระเป๋า signature ของร้านครับทุกคนนะเป็นกระเป๋าที่ขายดีที่สุดของร้านเป็นกระเป๋าคาดอกคาดเอวรุ่น6ซิปตัดด้วยหนังออยด้านครับทุกคน ตัดด้วยหนังออยด้าน เดินด้ายสีเบจครับเดินด้ายสีเบจให้เห็นเป็นขอบกระเป๋าขอบซิปเป็นหูรับสายอะไหล่สีทองเหลืองครับเป็นสีทองเหลืองปัดดำหมุดย้ำ ตัวเลื่อนสายครับทุกคนนะตัวเลื่อนสายคลิปล็อกก้ามปูครับทุกคนนะ ซิปเป็นซิป YKK เบอร์ 5 สีทองเหลืองปัดดำ ปีกซิปสีน้ำตาลรูดเลื่อนทีเดียวครับ ใบนี้มีความพิเศษคือด้านในเราซับด้วยซับหนังผิวผมจะเปิดให้ทุกคนดูนะทุกคน นี่ ซับหนังผิวแบบนี้ครับทุกคนนะ ด้านในตรงนี้เราทำถุงแยกอีกทุกคน มันจะมีกระเป๋าด้านหลังนี่ เป็นหนังผิวอีกเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเป็นหนังผิวกระเป๋าซิปลับกับกระเป๋าหลังเป็นถุงคนละถุงเราทำถุงแยกทุกคนผมเปิดให้ทุกคนดู เป็นถุงแยกนะซับหนังหมดทั้งใบ เห็นไหมครับเราทำถุงแยกไม่ถึงกันครับทุกคน ช่องกระเป๋าซิปด้านในกับกระเป๋าซิปลับด้านหลังตรงนี้ไม่ถึงกันเราทำถุงแยกคนละใบ ด้านหน้าเนี่ยไม่มีของใส่ดูนะนี่ไม่มีของใส่ ไม่มีของใส่แต่อยู่ทรงครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะสะพายคาดอกกับคาดเอวให้ทุกคนดูหากผู้ดูที่ดูคลิปตอนนี้อยู่แล้วสนใจอยากสั่งตัดกระเป๋าหนังแบบนี้สามารถทักผมติดตามผมดูคอนเทนต์ของผมได้ทุกช่องทางประมาณนี้ มองจากด้านข้างก็จะเห็นเป็นเปิดหยิบง่าย อย่างนี้ทุกคนนะคาดอกส่วนคาดเอว คาดเอวผมน่าจะสะพายได้นะ นี่ได้เลย สำหรับรีวิวของก่อนส่งก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าร้านกระเป๋าหนังKC ไปแล้วครับสวัสดีครับ